เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เรามาแลกเชลกันนะครับสำหรับการแลกเชลครั้งนี้นี่บอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เราเลยจัดกัน 5 ID เลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่การ์ดใบนี้นะครับ Best Player ครับ รวม Thailand Legend นะครับ แล้วก็ Top Price นะ Top 50 จากราคานักเตะเดือนพฤษภาคมนะ โอ้โห นานแล้วนะ รวม World Best แล้วก็ Thailand Legend ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่า Top 50 เนี่ยมีลุ้น World Best สูงเหมือนกันนะ มาที่ใบนี้ครับ Best Player รวมปี EC 1 ชิ้นครับ แล้วก็ Best Player รวมปี 10U 08E 06W ครับ 1 ชิ้น 10M แล้วก็นักเตะไทยบวก 2 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ลุ้นบวก 2 ถึงบวก 5 นักเตะไทย 1 ชิ้น โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงรอบนี้นะ แต่ต้องเติม 150 นะครับ เพื่อรับรางวัลทั้งหมดนี้นะ โอเค เราไปเปิดกัน ID แรกครับ เริ่มด้วยที่น่าจะห่วยสุดนะครับ อันนี้ Best Player <laughs> รวม Thailand Legend แต่ว่ามันน่าจะห่วยสุด S เซียง08 ครับ แล้วก็อันนี้ครับ Best Player รวม 08E 10U 06W ครับ เฮ้ย โอ้อย่ามาล็อกอะไรตอนนี้ดิ อันนี้ก็น่าจะห่วยเหมือนกันนะครับ โอ้โห นะ ถ้ามัน คือมันเอาปีที่แบบน่าสนใจขึ้นมาก่อนนะครับ ไอปีหลังๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า <laughs> มันแย่แค่ไหนครับ ลูนี่ 11 อ่ะ มา Top Price อันนี้ไว้ที่หลังสุดดีกว่า ทีมชาติไทยครับ 16 TH บวก 2 กวินครับบวก 2 มาที่บวก 2 ถึงบวก 5 บ้างครับ ชนาทิพย์บวก 5 โอ้โห ชับปุยบวก 2 โอเค มาราคาได้ถูกๆลงไปนะ Top Price ครับ เดือนพฤษภาคมครับ ลุ้น World Best ด้วย World Best ได้ถูกๆเหมือนกันมา เอาเวส ชักเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีอย่างที่คิดแล้วนะครับ ดีที่มาเปิดให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะ มากันที่ ID ที่ 2 นะครับ ID แรกก็เฟลไปนะ แล้วก็เลี้ยงใหม่แล้วกัน อ่ะ เมสซี่ครับ 13,800,000 ก็ต้องทำใจนะ นักเตะจะราคาถูกลงไปนะครับ สเตอริดครับ ได้ไงวะเนี่ย ไม่เอาอย่างนี้สิ โอ้โห ดานิเอลเวสอีกแล้ว มันตัวเดิมๆนะเนี่ย สุดที่นันครับ โอ้โห เอาเข้าไป ไม่เป็นไร ยังไม่ใช่ ID หลัก โอ้โห ชนาทิพย์บวก3ต้องได้บวก3นะครับ บวก2เนี่ยมันจะเกลื่อนนะ โอ้โห ทำไมไม่บวก5ไปเลย มาครับ ลุ้น World Best นะครับ Top Price ด้วย จัดไป โอ้โห ลุ้น World Best เหลือเกินนะครับ โอเค ID ที่3ครับ จัดกันต่อ ขอเป็น1คนที่ได้Thailand Legend นะครับโกดินนะครับ ดีอยู่นะ แต่ก็ถูกนะครับ อยากได้ตัวแค่ตัวแพงๆเท่านั้นแหละนะ อิบาครับ อนาคต limited นะ โอเค Thailand เลยแล้วกันนะครับ 16 TH บวก2 ทีละทอนดีนะ ขอทีละทอนกับ เมสซี่เจพอแล้วครับ จัดเต็มไปสีม่วงไปเลยบวก5โอ้โห ชนะบูนบวก4นะครับ 80M นะ ID ที่แล้ว เมสซี่เจบวก3เกือบ 100M เลยนะครับ Best Player รวม Thailand Legend ครับ Legend นี่ ซุ่มเงียบเหลือเกิน Top Price ลุ้น World Best ซัวเรสนี่เคยเป็น 100M นะครับ ID ลองสุดท้าย แล้วนะ ไม่เป็นไร ธรรมดาครับ ชักจะปวดใจ เริ่มจะไม่ธรรมดาแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เป็นว่าเปิดคำๆแล้วกัน กวินอีกแล้ว แต่คนละ ID นะครับ บวก5ไปเลย บวก5ไปเลย โอ้โห ยิ่งไปใหญ่เลยนะ นะ ถ้านั้นไม่ดี อันนี้ต้องดีนะครับ Thailand Legend แน่นอนครับ พาร์คยูเชนโคครับ หรือว่าเราจะได้ World Best แน่นอน โอ้โห ตอเลส อนาคต limited อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เล่นหน่อยเล่นหน่อย ทีแรกนึกว่าได้ World Best นะ แต่ก็ แพงกว่า World Best บางตัวแล้วกันนะครับ ก็เหมือนได้ไปแล้วนะ โอเคยังมีแสงสีม่วงนะ มาครับ ความอัดอั้นทั้งหมด ขอให้มาตกที่ ID นี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มายังไงวะเนี่ย โอเคช่างมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับแลกเชลครั้งนี้นะ จัดไป อัดอั้นไหมโอ้โหใช้ได้นะครับ รู้สึกได้ถึงความอัดอั้นนะครับ ที่ส่งผลมาให้ ID หลักของเรา ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เกินไปแล้ว 16 TH บวก2ครับ เมสซี่เจ อ่ะชับปุยก็ยังดีนะครับ มา บวก5เมสซี่เจไปเลยนะครับ สีม่วงน้อย ทีละทอน หรือว่ามันปลดปล่อยไปที่ตอเลสแล้วนะครับ มา Thailand Legend ครับ โอ้โห หน้าไม่ใช่เลยเนี่ย World Best มา ตอเลสอีกตัวก็ได้ จัดไป โอเคครับ จบกันไปครับเพื่อนๆ ก็ ถือว่าเป็นการรีวิวกันไปแล้วกันนะครับสำหรับ โปรโมชั่นแลกเชลในครั้งนี้นะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ